แนะนำวิธีการเช็คใบมีดนะครับ ในกรณีที่ ใบมีดตัดผ้าไม่ได้ หรือตัดผ้าไม่ขาดนะครับ อาจจะเกิดจาก สองกรณีนะนั่นก็คือ ใบมีดทื่อนะครับ กับอย่างที่สองก็คือ มีพวกเศษผ้านะครับ เข้าไปอุดอยู่ระหว่าง ระหว่างใบมีดบนกับใบมีดล่างนะครับ ให้เราดูนะตรงนี้นะครับนี่ ระหว่างใบช่อง ตรงนี้นะครับ ระหว่างใบมีดบนใบมีดล่างนะ ถ้ามีเศษด้ายเศษผ้านะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้มีการเข้าไปอุดอยู่นะครับ เสร็จทีนี้มันจะเกิดยังไงขึ้นบ้างนะครับ ก็นั่นก็คือจะตัดผ้าไม่ขาดนะครับ นะ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือให้เราเช็คดูว่าเวลาเราหมุน เวลาเสาเข็มปักลงสุดนะครับ ใบมีดบนนะครับ ต้องสับ ต้องสับลงกับใบมีดล่างจนสุดแบบนี้นะ นะครับ ถ้าเราหมุนจนสุดแล้วใบมีดอ้าอยู่แบบนี้ แสดงว่าใบมีดบนเขาขยับนะ เราต้อง ขันแล้วก็ปรับใบมีดบนลงมานะครับ แต่ถ้าเขาสับกันอยู่แบบนี้แล้ว แต่ยังตัดไม่ขาดนะครับ แล้วมีเศษด้ายเข้าไปอุดอยู่ตรงนี้นะ แก้ไขยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือ น็อตยึดใบมีดล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงนะ ตรงนี้นะครับน็อตตัวนี้นะ นะครับ คลายออกหมุนทวนเข็มนาฬิกา ไม่ต้องขันน็อตออกหมดนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ใช้นิ้วเห็นไหม ใบมีดใบมีดล่างเนี่ยมันจะขยับได้แล้วนะครับ พอขยับได้นะ เราให้เราใช้ปากคีบนะครับ เคี่ยๆออกนะครับ หรือใช้อะไร เป่าๆออกนะครับ หรือแปรงก็ได้นะครับ ปัดออกนะครับ ปัดเศษผ้าเศษ ฝุ่นผ้าฝุ่นด้ายพวกนี้ออกนะครับนะอ่า พอปัดออกหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราปล่อยเห็นไหมครับ พอเราปล่อยนิ้วนะครับ ใบมีดใบมีดล่าง เขาจะมาชนกับใบมีดบนทันทีนะครับ ก่อนที่เราจะขันนะ หมุน ใบมีดบนให้ขึ้นให้สุดนะครับนะหมุนใบมีดบนให้ขึ้นให้สุดแล้วนะครับ ขัน น็อตล็อกไว้เหมือนเดิม นี่เห็นไหมพอขันล็อกไว้แล้วนะครับ ใบมีดล่างจะขยับไม่ได้แล้ว ทีนี้นะครับ เราก็มาทดสอบดูว่า เราขันแล้วเนี่ย เขาตัด ขาดหรือเปล่านะ โดยเราก็ไปหาด้ายมาก็ได้ครับนะเนี่ยด้าย อ่า เอาเส้นด้ายลองดูพาดดูนะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนวงล้อนะ หมุนไปข้างหน้านะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะ หมุน ชึบนี่ อันนี้คือตัดขาดปกตินะ ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับหมุน อ่า แบบนี้ขาดปกติแบบนี้คือโอเคนะครับ ใบมีดใบมีดยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าหากในกรณีที่ตัดแล้วไม่ขาดนะครับนะ ตัดแล้วไม่ขาด นะครับ ไม่ขาดแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนใบมีดนะครับนะ วิธีการเปลี่ยนใบมีดก็เรามีคลิปอยู่แล้วนะครับนะ แนะนำให้เปลี่ยนทั้งใบมีดบนและใบมีดล่างนะครับนะเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือเปลี่ยนเฉพาะใบล่างอย่างเดียวก็ได้นะแล้วแล้วแต่เราสะดวกนะครับ นี่คือวิธีการเช็ค การใบมีดจักรโพ้งนะครับ ขอบคุณครับ